ครับผมวันนี้เราก็จะอยู่กับ Honda Accord นะครับ ซึ่งเป็น Honda Accord Gen 10 ที่ Minor Change มาแล้วนะครับ ตั้งแต่ 1.5 Turbo และ eHEV หรือ Hybrid นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีอะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ติดตามกันเลยครับ ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ ตัว eHEV ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นไฮบริดที่เราคุ้นเคยกันตอนนี้ Honda เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อเรียกจากไฮบริดเป็น eHEV นะครับ ซึ่งจะได้รู้ว่าเครื่องแบบนี้เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ก็จะบอกว่าทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ ในตัว eHEV Tech เนี่ยยังเหมือนเดิม ตั้งแต่กระจังหน้าที่ก็อาจจะมีโลโก้เนี่ยจะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ที่เห็นอยู่สีฟ้าเนี่ยนะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่ นอกนั้นเนี่ยยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นตัวกันชน part หรือว่าจะเป็นล้อแม็กอะไรพวกนี้ยังเหมือนเดิม แล้วที่มันเปลี่ยนชัดเจนเลยเนี่ย บอกได้เลยว่ามันคือ เครื่องฟอกอากาศครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแต่ว่าติดตั้งเพิ่มมาเพื่อให้คุณได้หายใจที่เอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปนะครับเขาจึงได้ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ นี่จึงเป็นสิ่งหนึ่งที่ Honda เขาใส่เข้ามาให้กับตัว eHEV นะครับ ส่วนคันนี้นะครับที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็น 1.5 Turbo นะครับ คือตัวเดิมนะครับตัวรุ่นเริ่มต้นของ Honda Accord นะครับ ตัวนี้นี่แหละที่มีอะไรที่เขาใส่มาให้เยอะ การ minor change ครั้งนี้นะครับ 2021 ครั้งนี้เนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมาก หน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยน แต่มันเป็นการ minor change ที่เอาออปชันเนี่ยเอาเข้ามาใส่ เขาเอาออปชันจากรุ่นท็อปที่เป็นไฮบริดตัวเดิมนะครับ เอาเข้ามาใส่ใน 1.5 Turbo ตัวเนี้ยเอาอ่ะไหนๆก็ยืนอยู่ข้างหลังแล้ว จะเห็นว่า ชุดคล้ายๆ diffuser ตรงนี้ที่เป็นท่อคู่เนี่ยฮะตัวนี้ชายล่างของกันชนหลังเนี่ย ก็ตัวนี้จากเดิมเนี่ยจะไม่มี อันนี้ก็ใส่เพิ่มเข้ามา ล้อแม็กนี่ก็ยังเป็นล้อรุ่นเดิม ยางเดิมขนาดเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะแต่ว่าด้านหน้านี้นะครับ ก็ ใครที่เคยซื้อ 1.5 Turbo ไป ตรงนี้มันจะเป็นปิดๆเอาไว้ไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยซื้อ 1.5 Turbo ไปเนี่ย จะต้องไปหาสปอตไลท์มาติดนะตอนนี้ไม่ต้องแล้วเขาก็ไปเอารุ่นจากรุ่นท็อปเนี่ยเอามาใส่ให้นะครับโอเค ด้านนอกเนี่ยก็จะมีเท่านี้ ครับผมในเมื่อเรามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ก็หน้าตาทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้มีการ ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะอย่างที่บอกว่า ด้านในเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม แต่เขาได้เพิ่ม wireless charging นะครับ ตัวนี้ ก็คือจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็ง่ายๆ ก็เอาโทรศัพท์วางเข้าไปเลยมันก็จะชาร์จนะครับ แต่ต้องเป็นโทรศัพท์ที่มีตัว wireless charger ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่ก็จะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาโอเคจากตัวเดิมนะครับตรงนี้จะไม่มีนะครับ <coughs> ใต้ช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะไม่มีแต่เขาก็ได้เพิ่ม USB ที่ชาร์จโทรศัพท์มาไว้ให้อีก2ช่อง นะครับคราวนี้ก็ ชาร์จกันเพลินแล้วฮะคนนั่งข้างหลัง ส่วนด้านหลังที่มีเพิ่มอีกอันนึงก็คืออันนี้เป็นก็เพิ่มความหรูหราอย่างที่บอกนะฮะ ก็จะมีม่าน หน้าต่างหลังมาด้วย นะครับก็คือยกจากชุดตัวท็อปเนี่ยเอามาใส่ไว้ในตัว 1.5 เทอร์โบด้วย ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังเป็น เครื่องบล็อกเดิมอยู่นะครับ 1.5 เทอร์โบที่เราคุ้นเคยกันมา ตั้งแต่ Civic นะครับแต่ว่า ใน Accord กับ Civic นี่ก็คือจะแตกต่างกันเรื่องของอัตราการ boost แล้วก็ในเรื่องของชิ้นส่วนบางชิ้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะก็อันนี้ก็ต่างกัน เครื่องยนต์ตัวนี้ 1.5 เทอร์โบก็ 4 สูบนะครับแล้วก็มีแรงม้า 190 แรงม้านะครับเหมือนเดิมไม่ได้ปรับไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้จูนไม่ได้ทำอะไรเพิ่มทั้งนั้น เหมือนเดิมใช้เหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมก็จะบอกว่าตอนนี้เขาโฟกัสไปที่ตัว 1.5 เทอร์โบซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี ออปชันในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะครับในเรื่องของ Honda Sensing ตรงเนี้ยคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้มันก็จะไม่มีตรงนี้เพราะฉะนั้น น่าจะเป็นการเรียกร้องที่อยากจะได้เพิ่มอยากจะมีเพิ่มเหมือนกันในตัวที่เป็น eHEV หรือ Hybrid นั่นเองนะครับทีนี้ เขาก็เลย จัดออปชันแบบเต็มๆแบบเทคโนโลยีใส่เข้ามาให้ในตัว 1.5 เทอร์โบไปเลยจะได้จบๆกันไปเพราะอย่างนั้น 24,000 บาท เพิ่มเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นเองจะได้อะไรมั่ง ตั้งแต่ข้างนอกเป็นสปอตไลท์เป็นท่อไอเสียคู่ เข้ามาข้างในก็จะมี wireless charger มีม่านหลังมี USB ข้างหลัง นะครับแล้วก็มี กระจก ตัดแสงอัตโนมัติ มีกระจกไฟฟ้าแบบ ออโต้ทั้ง4บาน อันนี้ใส่มาให้เพิ่มมีเบาะหนังที่เป็น สีน้ำตาลอันนี้เหมือนรถหรูเลยแล้วก็ใส่ Honda Sensing มาให้ เรียกได้ว่าโอ้โหอย่าง โคตรครบเลย แล้วก็เพิ่มแค่ 24,000 เพราะฉะนั้นไปหาติดตั้งเองทำไม่ได้นะครับ ซื้อตัวใหม่เถอะได้ครบได้เยอะแล้วคุณก็จะซิ่งแบบหรูๆได้สบาย แบบที่ผมกำลังขับอยู่นี่แหละครับ ถ้าให้ผมมองเนี่ยนะครับก็ผมว่าตัว 1.5 Turbo เนี่ย เป็นรุ่นที่ค่อนข้างคุ้มที่สุดนะฮะราคา 1,400,000 ปลายๆแล้วนะครับส่วนคันนี้ที่เห็นนะครับสีดำนี่ก็คือตัว eHEV นะครับหรือไฮบริดตัวท็อปนั่นเองซึ่งราคาจะยืนพื้นเท่าเดิมนะครับ 1,799,000 บาททั้งหมดนี่ก็คือ Honda Accord รุ่นใหม่เพิ่มเติมออปชั่นอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับใน iAMCAR Channel นะครับก็ยังไงก็ อยากมีรถใหม่ๆมาดูมารีวิวหรือมาขับให้ดูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีแจ้งเตือนเวลาที่มีรถใหม่ๆเข้ามารีวิวให้คุณได้ดูนะครับขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับ